สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนาราชนะครับตอนนี้เราก็อยู่
ก็ลืมตาดู กราบบังคม
พญาเต่าเต่างอยกันนะครับ
อาบัติห้าเหรียญ
แล้วก็ จินตลาก็ตั้งเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่อยู่สันโจสายเลยนะครับผม
อาบัติสามเหรียญ ครั้นระลึกแล้วเป็น
ติดตามคลิปนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับ
โจ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ที่จึงกล่าวแบบนั้นว่า
ซี ทางบ้านนาราชทุกท่านทุกคนเลยนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะ
ณบัดนี้ แล้ว
นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
แต่บัดนี้ข้ารู้ที่อยู่สู่แล้ว
พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่
แล้ว
เอฟ ซี
พระท่านจะปริณา
ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับซันโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมที่อยู่กับซันโจ้สายเลยนะครับผม
ก็มี
นี่ก็คือนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
ถึงเห
นักท่องเที่ยวมาเยอะมีข้าวโพดปิ้งด้วยนะครับผม สาลีเผาด้วยนะครับผมที่อยู่กับซันโจ้สายเลยนะครับ นี่ก็เวทีจินตลา ตั้งเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันที่อยู่กับซันโจสายเลยนะครับที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม เอฟ ซี น่ารักทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับซันโจสายเลยนะครับ อย่ามาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม มาให้กำลังใจซันโจสายลุยช่วยมาติดตาม คลิปนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่คือวิธีจินตลาก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมที่เขาแจ้งไว้นะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านในล่างที่ท่านคุณนะครับ วันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ งานพญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมวันนี้ มาเยอะเลยนะครับเวทีจินตลาก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาว่านะครับผม เราก็รอดูกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มา ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ซันโจสายลุยด้วยนะครับขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ